สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ณ โอกาสนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านมา ชมพิธีการ ไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การไหว้ครูนี้ครับจัดเป็น ประเพณีสืบต่อมานะครับ แล้วก็ได้มอบ พิธีนี้ให้ท่านดอกเตอร์มหาปิยบุตร เป็นผู้แทนของครูบาอาจารย์ ซึ่งใครที่เคารพนับถือครูบาอาจารย์ก็ มาร่วมกัน นะครับ ทำพิธีว่า ปีนี้ก็ ยังรำลึกเคารพครูบาอาจารย์อยู่ เป็นพิธีที่แสดงถึงความกตัญญูนะครับ ต่อผู้ประสาทวิชา ผู้ประสาทวิชานั้นก็รวมครูบาอาจารย์ รวมคุณ ของ พุทธคุณไปด้วยนะครับ คุณของพระพุทธศาสนาคุณของความเชื่อ ที่เคารพนับถือกันมานะครับ ซึ่งพื้นบ้านแถวนี้จะมีประเพณีทุกอย่างเป็นประเพณีที่รำลึกเคารพ ผู้มีพระคุณนะครับ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์หลายๆอย่างที่ประเพณีหลายๆอย่างที่ ต่อเนื่องกันมา ปีนี้ก็จัดขึ้นที่กุฏิ นะครับ กุฏิ ไม้ที่รักษาทรง บ้านไม้เอาไว้ ซึ่งรวบรวม บ้านไม้ในหมู่บ้านนะครับ มาไว้ที่นี่ สิ่งที่เคารพบูชาด้านในนะครับก็คือ องค์ พระพุทธรูปนะครับ คือนั่นเป็นครูสูงสุดนะครับ พระพุทธรูปในพระพุทธศาสนา จากนั้นก็จะมี พระ สัญลักษณ์ทางด้านศาสนาพราหมณ์ หรือ ศาสนาซิกนะมาปนกันแล้วก็มีพิธี ไหว้บวงสรวง หุ่นปั้นของครูบาอาจารย์นะครับ แล้วแต่อดีตเจ้าอาวาส ของวัดนะครับ
ใจแล้วแต่ไปยืม ลุงแก
นี่ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของมงคลนะครับ มงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายสิญจน์เป็นตะกรุดเป็น เครื่องหมายในการสั่งสอนนะครับ เครื่องหมายทางด้านความเมตตา ครับ เครื่องหมายของการทำดี การทำดีก็ จะเป็น เครื่องป้องกันตัว เรียกว่าเป็นของขลังนะครับ ถ้าได้ถือดีปฏิบัติดีตามที่กำหนดไว้ก็จะเป็นของขลังป้องกันตัว โขนนี้ก็เป็นเครื่องหมาย ที่ให้ ทุกคนยอมรับว่านี่คือเครื่องหมายของครู เรียกว่าเป็นโหรา โหราครูนะครับ ครับก็อันนี้เป็นประเพณีรวมนะครับ ประเพณีครอบครัวนี้คือ รวม คุณครูทุกๆศาสนามาไว้ที่นี่ อย่างศาสนาของศาสนาคริสต์นี่ก็จะนับถือบูชากันที่วัดแขก นับถือนาง จามเทวีนะครับ ของเราก็เป็นทั้งพราหมณ์ พราหมณ์ก็นับถือ เอ่อ หลายอย่างหรือศาสนาฮินดูนับถือหลายอย่างนะครับ นับถือ วัวนะครับ นับถือ พระอินทร์พระพรหม พระวิศวะพระอิ นะครับ ทุกอย่างเป็นเครื่องหมายของความดีมีสามารถอธิบายได้ ในศาสนาซิกนั้นจะนอกจากที่การเคารพครูและบูชาความดีแล้วมีการปฏิบัตินะการปฏิบัติซึ่ง ปฏิบัติมากๆก็เหมือนกันถือมังสวิรัตินะครับ ซิกที่ ไม่ทานเนื้อสัตว์ตลอดชีพก็จะมีเครื่องหมายอยู่ที่ผ้าโพกศีรษะนะ จะดูได้ที่เครื่องผ้าโพกศีรษะ แต่ของศาสนาพุทธถ้าไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ถือว่า มังสวิรัติคนจีนก็เป็นการกินเจนะครับ ตอนนี้ก็มี บูรพาจารย์นะครับจากต่างวัดก็ มา ร่วมในพิธีและเป็น ครู ใหญ่นะครับ ก็ขอยุติตอนนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไป และคลิกข้างใต้วิดีโอที่คำว่าติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ